หน้าบรเทไก่พูเนาะพี่น้องไก่น้ำตาดนี่น้ำตาลมันมุ่งสุ่มเนาะที่เขาเคยไปถ่ายพี่น้องเบิ่งหันเลเห็นว่าพี่น้องมันเป็นห้องเห็นปะบุเกินซองซ้ำเมือไม่หนอนเลพี่น้องเดี๋ยวป่ะเทศจะขึ้นเตียงยังห้พี่น้องเบิ่งน้ำกันเลยในขึ้น ก็มีน้อใหม่สมเยอะแม่เราเห็นนะเป็นกิจไผ่บอนอยู่วอนกินนลยนะนอนขั่วเฮือนขัน่วเป็นบอนกาบสบายดีพี่น้องมันนี้พกกับ่องเบาเทนาคือเกาเนาะวันนี้ข้ามาเลียงงั่วพี่น้องอยู่หายอยู่หน้ามาผู้เดียวไป เห็นบอบรรยากาศอยู่ทุ่งนาพปูขาเองเนาะเขาก็ร่างถอดกี่น้องเลยเลยใช้เบิร์เขางามๆในกีน้องเขาเขาหน้าบาอธเห็นบ่บรรยากาศตอนเสาร์เมื่อคืนนี้ฝนตกพี่น้องเลยพยขยุเขาเห็นบ่มาเลี้ยงงัวไหม เป็นน้องแล้วพี่น้องน้องมาเทเองนะังอัวมีสีโตมันยากกศด,ดีดิพี่น้องเลยมักธรรมศาสตร์แบบบ้านๆเท่านะาาายยั้นเมาใหญ่หัวเลไม่ไปโยเทียงพี่น้นองเลย Ừ. Cái gì đây nào? vườn cầu yên tóc ngắm ngắm ngam ngắm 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 ไก่น้ำตาเนี่ยน้ำตาบอนมุงสุ่มเนาะที่เขาเคยไปไายพี่รองเบื่องอันนะเห็นว่าพี่้องมันเป็นห้องเห็นไหมเห็นไหมอันนี้บอลเขาเรียนน้ำตาลกันบอลผู้แสพผู้สาวเข้าไปวันนี้ก็เป็นมือเป็นมือห้องเขาพี่้องเลยกับไปเรียนใส่บอลไหนเนะาะเขรา่าโควิดกรเริ่มระบาด người về say phi nông, mangบรรยากาศ dù thung hay thung na, đang si óc bụng phi nông hả? Bụt gần xong sáu mươi เทือประเทศใทยที่หนองเบึงเทียงเนาะมีอย่างไงกำลังยั่งไปเทียงพี่น้องเห็นปะเข่าอยู่ตรงไหนตรงหน้ามันออกมาหยั่งงัวันนี้กะสะบ่างมาได้ปะเนาะมันเป็นหน้าดินทราย hay ngam ngam thế ngam mà có một khổ đây này cần mua lại này hẹn này đây ngồi này mắc bằng cái con con gì đó này ngày đúng nè phù đây คนกเกษตรม,ม,ม,มัน้องมีทางมาเกินเดืนอนน่ะนี่ทางมาเท่นานะเป็นขอไก่ กระเป๋าไปไหน้องบอลยังงอครับกับเทียงนี่าเพื่อรองเทียงเลยนะมันชิมีห้องน้ำนะครับมีจานรอเทียมจานเก็บแสงเพิ่งเขาไปในปีนี้นะจานเก็บแสงเห็นเ่ามีตัวตัดเบ่งอยู่เทียง จานเก็บแสงพี่น้องเป็นจานโดดข้าเจ้ามาฝากเป็ดไก่กับวัดได้พี่น้องพี่เพราะว่ามันตายวัดเนาะ ทั้งเทียงเขาเริ่มทอดเป็นห้องน้ำมีน้องทีน้องมีปลาด้ยเพราะว่าแม่เราเดียงไป trăng thiền <laughs> nhiều mà thế chỉ cần thương tiền ngày thì đóng vẫn năm cảnh này này cần... โอ้มีนกไม่สมอีกแม่เราเห็ดเนานะเป็นกิ่งไผ่บอลอยู่บอลกินนี่นะบอลขั่วเฮือนขั่วเป็นบอลปากเศร้านี่บอลน,นี่ได้นกไม่สมมีแม่เราเห็ด เป well. ็นสวีทไพร์เก็บไพรมีโต๊ะถาดหัวเงินก็เป็นห้องนอย่างเี้ยนอนนอนแบบธรรมศาสตร์บ้านห้องพี่น้องยังหมักม่นาะ สี่ิดดูดเศร้าหายเศาหน่าพี่น้องออกมาเดียงวู่้เดียวันนี้พราะว่าพอเราขึ้นผู้เนาะมีภัยเมืองมริกาเป็นมือหัอเขาอะนะเพราะว่ะาแม่เราก็อยู่บ้านเนาะเวลาเป็นเดือนไสพี่น้องเลยปีนียทุกบ้านนักด้วยโควิดเศรษให้คนกระทบหลายอย่างเนาะ,ะใสกับอะไรมาเทกะาลง มาไทยประมาณสามเดือนเลยนะพี่น้องกำลังออกมาเที่ยงให้เที่ยงนะกัดเติบโตไงเติบพี่น้องเพราะว่านแต่ก่อนนี้พอรับปุ๊บปุ๊บตูบอยู่เนาะทีน,นี้เราเห,หา็นไะม่ระดับนะแต่ว่ามียังมากไหมพี่น้องคลิปนี้ก็ปิดคลิปเพียงคำนี้เนาะคนทติดกามาเบื้งก็กดใดกดแสในเด้อเพื่อเป็นกำลังใจคลิปต่อไป พอกลับเข้ามาสบายดีพี่น้อง